อ๋อสวัสดีครับทุกคน
เราเห็นพี่มอสไปหมดแล้ว เออที่แบบนี้แล้ว
วันนี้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 มันไลฟ์มันไลฟ์มันไลฟ์
วันนี้อะไร ไม่มีที่การถึงเธอใช่ไหม
โอ้โหดูตั้งหกพันนะตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์มานานมากแล้ว
ไลฟ์ครั้งแรกของเราก็เริ่มที่นี่แหละ
ตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งที่ไลฟ์เอาจริงก็
ที่แล้ว
นี่อยู่ที่เจด้าซาอุดิอาระเบีย
อ่า
อ่านี่
ดีครับหลายคนคงงงว่าเสียงโปเป็นไร
เราทำเสียงแบบว่า
คอมเมนต์บอกว่าเสียงพี่โปเป็นไรคะ
หัวบนหัว
เสียงเซ็กซี่
ฟ้าบอกฟ้าไม่ไหวแล้วนะ
<laughs> วันนี้นี่เราอยู่คือเรามางาน Red Sea ค่ะใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เป็นอันนี้เป็นปีที่สองแล้วที่มา
เออ
เราต้องไม่เงยมาเออประมาณนี้อ่ะ
ใช่กำลังจะบอกเลยพี่โปเงยแบบ
เออเงยเชยคางขึ้นสุด มา
เอออันนี้แบบเป็นงาน Red Sea
เท่าไหร่แล้วคนดูเท่าไหร่ละ
คนดูโอ้ตั้งหกเจ็ดพันเจ็ดพัน
อื ม
เจ็ดพันเออนี่ไงเออใช่กลับมาซาอุดิอาระเบีย
ใส่เสื้อตัวเดิมอิมรานอิมราน
ใส่เสื้อตัวเดิม
hello อิมราน
ไหนอะอิมรานมาเหรอเออ hello
อิมราน hello
อ่ะเดี๋ยวเราจะมี translator มาด้วย
อ่ามี translator
ใช่ใช่ใช่ translator ที่ชื่อ ฟ้า
Hello, hi guys.
หลายๆคนคุ้นหน้า
ใช่
I will be translating everything here
อ๋ อ
as much as I can.
เป็นแบบว่าหนึ่งในทีม Be On Cloud ไปแล้วตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
Wow.
เย
Yay.
้
Yay.
เย้
<laughs>
อ่ามา
เรียกว่าเป็นพิธีกรภาคสนามเพราะว่าวันนี้เราเรามางาน Red Sea ใช่ไหมแล้วพาแมนสวงอย่างปีก่อนนะยังพูดเล่นอยู่เลย
พี่ถือให้ไหมอ่ะดีกว่า
โอ้รู้สึกดีขึ้นเยอะ
ดีขึ้นไหมเออพี่ถือให้เป็นขาตั้งกล้องให้มา
โอ๊ย คือปีก่อนอะเอาจริงเรามาเทศกาลเนี่ย เป็นครั้งแรกที่แบบว่าออกมา จากงาน in-house ของ Be On Cloud แล้วก็แบบมันพูดเล่นเลยว่าแบบเฮ้ยเรามาเทศกาลหนังอะแต่เราไม่มีหนังว่ะเฮ้ยงั้นเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราเอาหนังมาด้วยตอนนั้นพูดเล่นตอนตอนนั้นคิดเล่นๆเออ
เฮ้ยพี่คิดจริงจังพี่คิดจริงจัง คือถ้าอยากมางานหนังก็ต้องมีหนังถูกปะมันครั้งแรกมันเข้าใจได้แต่ครั้งหลังๆต้องมีหนัง
เออ ใช่
Wow. So actually they were like so excited because last year, which was the Red Sea International Film Festival twenty twenty-two, and it was like their first time here, and they was like so inspired that they're here at the film festival, but they didn't have the film yet. They're only the series, right? So they feel like, wow, it's time to make a movie, a film. So they're here again. Yay!
เฮ้ยดีว่ะมีเครื่องแปลภาษาที่อย่างเงี้ยดี
แต่ตอนนั้นพูดเล่นนะตอนนั้นตอนนั้นคิดเล่นๆจริงเราก็บอกกับพวกแบบสื่อไปว่าแบบบอกกับสื่อของนี่นะว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเราพาหนังมา
พาหนังมาเดี๋ยวมาให้ดู
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวมาให้ดูแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
Wow, so you were kidding.
เออใช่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 
Wow. He was just kidding, actually.
จริงจริง
But were you kidding at that time?
คิดจริง
Kidding.
คิดจริง
<laughs>
เพราะอยากมางานหนังอีกมันก็ต้องครั้งแรกเรามาไม่มีหนังเข้าใจได้แต่ครั้งสองก็ต้อง
จริง
Mm,
มี
เออ
อืม
right.
อ่ะแล้ววันนี้เราจะมี Meet and Greet กันครั้งแรกที่นี่นะครับ
ใช่ใช่ใช่
Yes.
Little Asia
And yeah, actually, what's even more exciting this year is there going to be a meet and greet event for all the fans. Yay! At Little Asia.
ใช่
ต้องเต้นต้องเต้นลีดด้วยใช่ไหม
ใช่เหรอ
คือ Little Asia เพราะว่าปีนี้
อันนี้ตื่นเต้นไป
ปีนี้เอ่อปีนี้เป็นครั้งแรกที่ที่เราจะได้แบบ meet and greet กับแฟนๆที่นี่
ใช่ครั้งแรกตื่นเต้น
อ่า
อยู่ในโซนที่เรียกว่า Little Asia ก็จะมีตามชื่อเลยครับ
ใช่
Little Asia ก็จะมีอะไรที่เกี่ยวกับเอเชียเยอะ แล้วก็มีเอเชียจากเราก็คือแมนสวงไปด้วย
มีตัวแทนจากเอเชียของเราก็คือไปด้วยคือพวกเรานั่นเอง
ใช่ ใช่
So be there, everyone. They're expecting to see you all at Little Asia because we're the representatives of Thailand.
โน้
Thailand. <laughs>
จริงๆถ้ามีแอนโทเนียมาด้วยก็จะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
แบบใช่เลย
Yeah.
ไทยแลนด์
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนไปเจอกันที่ Little Asia วันนี้กี่โมงครับพี่กิฟต์กี่โมง
ใช่
กี่โมงครับ
Little Asia Meet and Greet กี่โมงนะครับ
Little Asia.
ใช่
ที่นี่
เมืองไทยเที่ยง
ไม่เราพูดเวลาที่นี่ อ่าเพราะฉะนั้นเราเจอกันวันนี้ แปด พี เอ็ม
So meet you guys there at Little Asia at eight p m and we're gonna have fun together, right?
ใช่
ก็เลย
อยากเจอทุกคนมาก
แล้วก็บอกว่าต้องให้ให้ไปดูรายละเอียดใน
เพราะว่าแบบว่า
Little Asia ได้นะครับ
yeah อยากเจอทุกคนมากๆ เพราะว่านี่คือปีที่สองแล้วที่มา เพราะว่ารู้ว่าทุกคนเตรียมตัวมาแล้ว จะได้เจอพวกเรา พวกเราก็เตรียมตัวเหมือนกันแหม
ตื่นเต้น
แต่ตอนนี้ไมค์ภาคภูมิหิวมากดูรู้เลย
หิวมาก
เอาเลยเอาเลยครับ
กลืนน้ำลายกลืนน้ำลายก่อน
อืม
ๆแต่ว่าแต่ว่าบรรยากาศครั้งนี้คือเจ๋งมาก
ปลาหมึก
เพราะว่าการ์ดคือแบบ
เปรี้ยวเวอร์
เขาแบบทำงานกันแบบว่าสุด cool
กาดบอก
ให้แอบดูให้แอบดู
กาดบอกจะพรางตัว ทีแรกเขาบอกจะพรางตัวเมื่อวานเขาใส่สูทวันนี้เขาจะพรางตัว
นี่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 
Mm.
นี่ดูการ์ดคนนี้
อร่อยมากไม่ยุ่งนะ
จะบอกว่า การ์ดนี้คือเป็นระดับโลกหมดเลยคราวนี้แบบว่ายิ่งใหญ่จริงๆ
Mm.
เออ
Import import
We are like secured by this professional world class guards, and they are very, very like cool
ใช่
and strict
and very protective and strict. Yeah, and cool at the same time.
แล้วก็ แล้วก็ครั้งนี้รู้สึกดีมาก เพราะว่าคือเราดูจอห์นนี่เดปมาตั้งแต่เด็กไง แล้วทีเนี้ยเขาไปตามเทศกาลหนังใช่ป่ะ
Mm.
แล้ววันเนี้ยเรามายืนเทศกาลหนังเดียวกับจอห์นนี่เดป
Mm. Wow, the same stage with Johnny Depp. Can you imagine?
ใช่ แล้วที่สำคัญอุ้ยใส่ดีออเหมือนกันนะครับ
<laughs> ใช่ เพราะจอห์นนี่เดปก็เป็นแฟนของ
ใช่ใช่ใช่
Dior เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
ก็นั่นแหละ ย้ำกันอีกทีนะครับ อย่าลืม
So be there at Little Asia. And for those of you who like to know more information, visit Little Asia on Instagram.
อะไรอ่ะ
It's a page.
ปลาหมึกหูเออ ใช่
And see you guys at eight. Bye.
See see you guys, hope to see you soon. See you. Let's eat, let's eat. ยิ้มได้ยิ้มนี่